สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกับเสี่ยกุยรัชดาเจ้ากรมพระทองคำในประเด็นที่ว่าพระสมเด็จบล็อกทองคำที่ทำจากหอยเบี้ย ที่หอยเบี้ยซึ่งจะมาทำเบี้ยแก้ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นสมเด็จอะไรครับที่จะมาโชว์วันนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมกุ๋ยรัชดา วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องสมเด็จนะครับที่ใช้เบี้ยหอยเบี้ยนะครับซึ่งทำเอาไว้ทำเบี้ยแก้นะครับซึ่งไม่มีส่วนเป็นเบี้ยหอยอื่นๆผสมนะครับแล้วก็ใช้บล็อกทองคำแม่พิมพ์ทองคำปั๊มนะครับเพราะฉะนั้นจะกรณีนี้จะสวยเป็นพิเศษแล้วก็มีมวลสารพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ พิมพ์ในปีอื่นๆนี้จะไม่มีมวลสารชนิดนี้เดี๋ยวเราเข้ามาคุยกันถึงรายละเอียดที่มวลสารที่มีเพิ่มพิเศษกว่า
ครับ
องค์อื่นนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงที่ไปที่มาของการสร้างพระนะครับของสมเด็จ สมเด็จหมายถึงองค์พระสมเด็จจะสร้างขึ้นมาจะต้องมีเนื้อดินห้าชนิด ผงพุทธคุณห้าชนิด เปลือกหอยมีถึง เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำมันตังอิ้วส่วนผสมของเนื้อว่านกับเกสรดอกไม้กว่าจะมาเป็นองค์พระสมเด็จแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องมีเบี้ยหอยซึ่งเอามาทำเป็นปูนเผาแล้วเมื่อเป็นปูนขาวเสร็จบดให้ละเอียดก็จะเป็นปูนซีเมนต์เหมือนเราเรียกว่าปูนขาวนั่นเองเมื่อผสมตังอิ้วกับเปลือกหอยดิบที่ไม่เผามันก็จะเหมือนกับคอนกรีตพอในระยะเวลาหนึ่งร้อยปีก็จะค่อยๆกลายสภาพเป็นหินซึ่งคนไทยเราเรียกหินปูนฝรั่งเขาเรียกแคลเซียมพอหนึ่งร้อยปีขึ้นไปฝรั่งเขาเรียกเซรามิกคนไทยเราเรียกว่าหินอ่อนๆนะครับซึ่งจริงๆวันนี้เราจะมาคุยถึงอันดับแรกจะพูดถึงพระชุดนี้ซึ่งเป็นพระที่ชุดที่พิเศษที่สุดในปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด เป็นสมเด็จโตเป็นการปลุกเสกพิธีที่ใหญ่ที่สุดในวัดระฆังก็คือเช่นรูปภาพนี้นะครับซึ่งรูปภาพนี้เป็นรูปภาพประวัติศาสตร์ซึ่งเป็นการปลุกเสกในปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ซึ่งเซียนอุปโลกเคยเล่าว่าพระสมเด็จมีแค่หลักพันองค์นะครับคุณดูจากในภาพนี้นะครับก็จะเห็นกระจาดแล้วจะเห็นหีบแล้วรวมทั้งโอ่ง เฉพาะภาพนี้พระในงานนี้มีเป็นล้านองค์นะครับ เพราะฉะนั้นสมเด็จโตที่สร้างไว้ตอนนั้นต้องการสร้างถึงสี่ล้านกว่าองค์เท่ากับประชากรในสมัยนั้นนะครับเอาละทีนี้เราจะมาคุยถึง
เฮียครับ หยุดถึงภาพรูปนี้นิดหนึ่งครับว่าภาพรูปนี้มีภาพเก๊ออกมา
อ๋อมีภาพเก๊มีภาพเก๊นี่ดูดูไม่ยากนะครับเพราะว่าหลวงพ่อองค์สุดท้ายจะคอตก
ครับ องค์สุดท้าย อันของเก๊คอตก
คอตกองค์สุดท้ายอันนี้คอตั้ง
อันนี้คอตั้ง คือคือภาพภาพยังมีคนทำเก๊อีก
อ่า ก็เหมือนกันแม่พิมพ์ที่คนอื่นไปถ่ายรูปแล้วไปทำแม่พิมพ์ปลอม
ครับ
ปรากฏว่าความศักดิ์สิทธิ์ของสมเด็จโตก็ยังมี
จริง
จริงนะครับ กล้องถ่ายรูปไปที่รอสอแปดเจ็ดคำว่าเจ็ดนี่หางไม่มีก็เลยกลายเป็นแปดสาม
กลายเป็นล็อต แปดสาม
แต่ละ รัชกาลที่ห้าท่านมาประกาศใช้รอสอคือรัตนโกสินทร์โศกนะครับก็คือรอสอแปดสิบเจ็ดเริ่มต้นที่แปดสิบเจ็ด
เริ่ม ครับ
แต่คนที่ทำพระปลอมทำแม่พิมพ์ปลอมเนื่องจากถ่ายรูปไม่ติด หางของเลขเจ็ดก็เลยเหลือแค่แปดสาม เพราะฉะนั้นแปดสามยังไม่ได้ประกาศใช้เป็นกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังต้องแยกแยะนี่นะครับ
เป็นเป็นการฟ้องไปในตัว
ใช่ครับแต่ขณะเดียวกันวันนี้เราจะให้ท่านดูว่าพระชุดนี้ ใช้เบี้ย
หอย
หอย
หอยเบี้ย
หอยเบี้ยนะครับซึ่งเป็นหอยเบี้ยชนิดนี้ล้วนๆที่สมเด็จท่านเอามาทำเบี้ยแก้นะครับจะไม่มีเบี้ยหอยชนิดอื่นมาปะปน
ครับ
นะครับ แล้ว หนังสือที่ระบุอยู่ในนั้น ผมว่าผมอ่านให้ท่านฟังก็คงจะลำบากใจท่านเอาไว้ไปอ่านข้างในดีกว่า
ครับ
เบี้ยนี้สมัยก่อนเอามาใช้แทนเงินทีนี้มีการเปรียบเทียบนะครับผมจะให้คุณท่านดูว่าเปรียบเทียบว่าสมัยก่อนเขาเทียบเงินเทียบเป็นยังไง ซึ่งเป็นการซื้อของได้ตามถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
หอยเหล่านี้ก็จะนำเข้าจากมาเลฟิลิปปินส์กับอินเดียนะครับรัชกาลที่สี่ได้สั่งเครื่องจักรเข้ามาปั๊มเหรียญจึงยกเลิกการใช้เบี้ยหอยเหล่านี้
ครับ
แล้วสมเด็จท่านก็ไปขอมาทำ พระสมเด็จนะครับทีนี้เราจะดูว่าไอ้ทำด้วยเบี้ย แก้นี้ เบี้ยหอยแก้นี้จะทำพระด้วยชุดพิเศษนี้จะเป็นยังไงนะครับ เราจะดูจากนี่คือพิมพ์ <coughs> อู่ทองนะครับ
พิมพ์อูทอง
อู่ทองแต่ซึ่งปัจจุบันส่วนใหญ่ก็จะเรียกพิมพ์ใหญ่นะครับแต่ของแท้ๆในโบราณเขาเรียกอู่ทองนะครับ นี่คือพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์พระประธานนี่คือด้านหลังนะครับ แล้วอีกพิมพ์ใหญ่อีกพิมพ์หนึ่งก็คือสุโขทัย นะครับคนไทยเราก็ได้อย่างปัจจุบันเราก็เรียกกันว่าพิมพ์ใหญ่แต่ต้นกำเนิดของพิมพ์ก็คือพิมพ์ของพระพุทธรูปสุโขทัยนะครับ นี่คือ ด้านหลังนะครับ แล้วเดี๋ยว ผมโชว์รูปภาพสิ่งเหล่านี้เสร็จผมจะพาท่านมาดูมวลสารสร้างด้วยอะไรนะครับอ, ออกมามีอะไรบ้าง นะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ ทรงเจ
เป็นทรงเจดีย์
ทรงพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับพิมพ์ทรงเจดีย์ นะครับ ผมจะขยายให้ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ นะครับนี่เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นี่คือด้านหน้า นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ นี่คือด้านหลังพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับเราจะเห็นมวลสารต่างๆเหล่านี้มากมายแต่เดี๋ยวผมค่อยจะมาบอกท่านทีละอย่าง นะครับในดูรูปภาพที่ใหญ่นะครับ พิมพ์องค์ที่สี่นะครับก็จะเป็น เกศโบตูมนะครับ พิมพ์เกศโบตูมนะครับเราขยายใหญ่แล้ว นี่ครับมวลสารทั้งหมดจะสร้างจาก หอยเบี้ยนะครับเบี้ย
หอยเบี้ย
เบี้ยแก้นะครับหอยเบี้ยแก้นะครับนี่คือด้านหลัง นะครับกระเถิบอีกองค์หนึ่งกลับมา ก็จะเป็น ที่ส่วนใหญ่เซียนอุปโลกทั่วไปเขาจะบอกว่าพิมพ์เส้นได้เฉพาะของ อ่า พิมพ์ของ
วัดระฆัง
วัด บางขุนพรหม
บางขุนพรหมแต่วัดระฆังมี
จริงๆแล้ว วัดระฆังมีแล้วคือนี่แหละฮะเป็นพิมพ์ของวัดระฆังเขาเรียกทรงเจดีย์ พิมพ์เจดีย์ใหญ่ของวัดระฆังนะครับ ซึ่งน้อยคนที่จะเห็นนะครับพวกนี้ออกจากพิมพ์แม่พิมพ์ที่เป็นทองคำเท่านั้น นะครับ แล้วนี่คือด้านหลังของเจดีย์นะครับ ทรงเอ้ไม่ใช่เจดีย์เส้นได้นะครับเส้นได้ใหญ่ นะครับนี่คือด้านหลัง แล้วมาอีกพิมพ์หนึ่ง ก็จะเป็น
พิมพ์ฐานแซม
ฐานแซมนะครับ นี่คือพิมพ์พิมพ์ฐานแซมนะครับ มวลสารเดียวกันนะครับ ซึ่งเกสรดอกไม้ทั้งหมดที่จะต้องเอามาร้อย แปดชนิดรวมทั้งว่านเว่นในนี้ ก็จะเลือกแต่ละพิมพ์ใช้มวลสารอะไรมั่งเราจะเห็นเลยนะว่ามวลสารหรือเกสรดอกไม้ที่ตำแล้วยังมีการติดกันอยู่เล็กน้อยนะครับเพราะบางทีตำไม่ละเอียดนะครับ เราก็จะเห็นจากในนี้นะครับ แล้วก็เลยมานะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ
ครับ
ทั้งหมดวันนี้ผมโชว์ท่านแปดพิมพ์นะครับ
เดี๋ยวเฮียจะโชว์เนื้อให้ดูทุกพิมพ์ไหม
ก็เนื้อเดียวกันหมด
เนื้อเดียวกันหมดอันนี้ปกโพ
อ่านี่คือพิมพ์ปกโพนะครับ พิมพ์ปกโพ คมชัดลึกนะครับเราสวย ทั้งหมดนี่คือสร้างจากหอยพิเศษที่สมเด็จท่านเอามาทำเป็นเบี้ยแก้นะครับล้วนๆนะครับจะไม่มีเนื้อ หอยชนิดอื่นผสมนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ สวยนะครับ ทีนี้อีกพิมพ์หนึ่งนะครับซึ่งเป็นพิมพ์เกชโยเจ็ดชั้นนิยม นะครับสวยมากนะครับนี่คือพิมพ์เกชโยเจ็ดชั้น สวยนะครับรับรองว่าท่านไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน เนื่องจากว่า แปดพิมพ์นี้เป็นแปดพิมพ์ที่ทำจาก หอยเบี้ยทำมาเอามาทำเบี้ยแก้นะครับซึ่งมีเนื้อเป็นพิเศษกว่าชนิดอื่นคือจะหยาบกว่านิดนึงนะครับเสร็จแล้วมวลสารทั้งหมดก็จะมากกว่า ทั่วไปนะครับแต่ทีนี้ผมจะมาอธิบายว่าแต่ละพิมพ์ที่เราโชว์ไปในแปดพิมพ์นี้ประกอบด้วยมวลสารอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูที่จอภาพใหญ่นะครับ
เฮียเหยียบอันนี้ไปเลยมันได้ชัดเจน
อันไหน
อัน
อยู่นี่อยู่แล้ว
เกตเกตเชชโย
เอาไปทำอะไร
เอาไปสองของนู้นจะได้เปรียบเทียบกันตรงนี้ถ่าย โอเค
เอาท่านมาดูที่นี่นะครับ ครับ
อ่าโอเคตรงนี้ ครับ
เห็นไหม
เห็นเห็นครับเฮีย
อ่าทีนี้เราก็จะมาพูดถึงในพิมพ์ของ ปู่คำที่บันทึกไว้ ว่าสมเด็จ ท่านใช้อะไรบ้างในการ สร้างนะครับอันดับแรกก็คือดินเจ็ดโป่งนะครับดินเจ็ดโป่งประกอบด้วยเจ็ดสีด้วยกัน
เฮียเฮียเอาเอาเฮียเอารูปนู้นใส่เลย
อันไหน
อ่าของเกชโย
ก็เรามาอธิบายนี้ก่อน
ครับ
นะครับนี่คือดินเจ็ดโป่งประกอบด้วยเจ็ดสีขึ้นอยู่กับว่าบางครั้งสีอะไรที่ขึ้นมาก่อนแต่บังเอิญองค์นี้ เขียวจะออกมามากหน่อยนะครับนี่คือดินเจ็ดโป่งนะครับส่วนเม็ดขาวๆนี้ก็คือเม็ดทองคำ ถ้าผมจะหมุนให้ครับออกมาแบบทองประกายเลยนะครับนี่คือทองคำองค์นี้เราจะเห็นเลยทองคำ เยอะพอสมควร นะครับส่วนมาเสร็จอย่างนี้เราก็จะกลับมาดูรูปเดิมนี่คือพวกดินซุ้มกอ ที่แตกหักจากกำแพงเพชรนี่สมเด็จเอามาตำแล้วเอามาผสม
สีดำ
สีดำก็คือสีดำนี้คือแม่พิมพ์ไม้ที่ในช่างอู่ต่อเรือ แล้วแกะแม่พิมพ์แล้วมาถวายสมเด็จแต่ว่าเนื่องจากว่าการเป็นไม้เนี่ยมันจะมีเสี้ยนพอเวลาแกะพระจะแห้งแล้วจะแกะออกมามักจะมีการบิ่นออกซึ่งท่านจึงไม่ได้ใช้ก็เลยเอาไปเผา แล้วเอามาสร้างพระปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด เพื่อเนื่องจากว่าการ สี่ร้อยสิบเอ็ด จะสร้างพระเก็บเป็นล้านล้านองค์ จึงใช้ แม่พิมพ์ไม้ทั้งหมดมาเป็นมวลสารในการประกอบอีกอันหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะเห็นจากอย่างเนื้อว่านเนื้ออะไรที่อยู่ในนี้เราจะเห็นเลยนะว่านที่ตำแล้วไม่ค่อยละเอียดเราก็ยังจะพอจะเห็นอยู่ในนี้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งสำคัญที่สุดก็จะต้องมีผงผง ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นเนื้อผงสีดำนะครับ เพราะฉะนั้นพระที่จะมีศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์พระองค์นั้นจะต้องมีนะครับแต่วันนี้ ผมไม่ เปิดเผยให้พวกท่านดูนะครับเพราะผมกลัวทั่วไปนี้จะเอาไปทำปลอมนะครับเพราะฉะนั้นมวลสารที่โดยรวมทั้งหมดมันต้องมีนะครับไม่มีไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นของเก๊จะไม่มีเลย นะครับอย่างอื่นปลอมได้อะไรได้แต่มวลสารไม่สามารถที่จะปลอมได้นะครับแล้วตะกี้ที่คุณไตรเทพขอมาบอกจะขอเป็นวัดเกตนี่ผมมาวัดเกตโชว์ท่านนะครับนี่คือวัดเกตนะครับ เช่นเดียวกันมวลสารเช่นเดียวกันสีขาวๆแบบนี้คือเป็นเม็ดทองคำตะไบทองคำเล็กๆนะครับ สีดำคือบล็อกแม่พิมพ์ไม้เอาไปเผาถ่านแล้วออกมาเป็นถ่านนะครับดินเจ็ดโป่ง นะครับส่วนนี้คือซุ้มกอนะครับแล้วก็มีผงวิเศษ ที่เอามาผสมเพื่อให้พระศักดิ์สิทธิ์ถ้าไม่มีผงชนิดนี้พระทุก เกือบจะทุกชนิดของวงการพระเครื่องก็จะไม่ศักดิ์สิทธิ์เท่าคือถือว่าไม่ถูกพิธีนะครับ
เนี่ยครับองค์นี้ทองเยอะไหม
อ่าก็พอพอ
เดี๋ยวปรับปรับปรับให้ดูทองนิดครับ
ก็เราก็จะเห็นอยู่นะครับเพราะว่าพวกพวกพวกจุดขาวๆเนี่ยเล็กๆเนี่ยก็จะเป็นทองหมดนะฮะ มันก็มองเห็นอยู่แล้วทั่วๆไปต้องมีเพราะทองตัวทองเองก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัว นะครับถ้าสิ่งเหล่านี้พระเกจะไม่มีนะครับพระที่อุปโลกจะไม่มีแล้วคุณสามารถไปดูเซียนอุปโลกหรือพวกองค์กรทั่วไปที่ขายกันหรืออะไรเนี่ยมันไม่มีความรู้หรอกว่ามวลสารมีอะไรบ้างประวัติศาสตร์มีอะไรบ้าง แล้วพระมักของเขามักจะเป็นพระที่มีแต่ปูนอย่างเดียว ผมบอกตรงๆนะครับพระเก๊นะครับคุณไปคืนเขาเถอะนะคุณจะได้เอาเงินคืน นะครับ แล้วพระจริงๆก็ไม่ได้แพงอย่างที่พวกท่านเข้าใจองค์หลายๆสิบล้านไม่จริงนะครับมันเป็นการปั่นราคาขึ้นไปข้างบนสุดท้ายว่าหมูตัวไหนเท่านั้นที่จะโดน นะครับพวกเขาไม่เคยรู้ว่ามีมวลสารอะไรทุกอย่างไม่มีอะไรแล้วสมเด็จจริงๆก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับ เพราะฉะนั้น ส่วนใหญ่แล้วณตอนนี้คุณสามารถเอื้อมได้จับได้หยิบต้องได้นะเอามาบูชาได้เพราะราคาไม่ได้แพงนะครับ แล้วพระทุกองค์สามารถเช็คพุทธคุณได้โดยตาคุณมาเห็นด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสนใจคุณติดต่อที่ศูนย์พระรัชดาได้นะครับวันนี้ผมก็นำแปดพิมพ์ที่ทำด้วยพิเศษ มาโชว์ท่านนะครับ แล้วท่าน สามารถดูพระ ว่าพระท่านที่เก็บอยู่นั้นมีมวลสารเหล่านี้ไหมถ้าไม่มีรีบเอาไปนำคืนได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็แนะนำได้เท่านี้นะครับไว้เจอกัน เจอกันในคลิปหน้า ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ